จินตนาการดูสิ หูฟังเกมมิ่งระดับโปรที่ออกแบบคล้ายกับ Apple AirPods Max แถมยังปรับแต่งเสียงมาเพื่อเกมเมอร์อย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่ Black Shark นำเสนอด้วยรุ่นใหม่ Fengming S1 ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดถึงอุปกรณ์เกมมิ่งได้เลย แต่ส่วนที่น่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ จะเป็นการก้าวใหญ่ในวงการหรือแค่การคัดลอกที่ฉลาด มาดูรายละเอียดกันเถอะ และในตอนท้ายผมอยากให้คุณคิดดูว่าการออกแบบที่คล้ายคลึงกันแบบนี้จะถือเป็นนวัตกรรม หรือเป็นการขโมยไอเดีย แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Black Shark ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคย ในฐานะผู้ผลิตอุปกรณ์เกมมิ่งระดับไฮเอนด์ได้ประกาศเปิดตัวหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ ชื่อ Fengming S1 ในประเทศจีน โดยดีไซน์ภายนอกนั้นดูคล้ายกับ Apple AirPods Max อย่างมาก แต่จุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างออกไปก็คือการปรับแต่งเสียงที่เหมาะสำหรับเกมเมอร์ โดยเฉพาะรวมถึงความสบายในการใช้งานยาวนาน ซึ่งเหมาะมากสำหรับเซสชั่นเกมที่ต่อเนื่องหลายชั่วโมง ตัวหูฟังเปิดราคามาที่ 379 หยวน หรือประมาณ 1,750 บาทถ้วน และตอนนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายแล้ว ผ่านแพลตฟอร์ม JD.com ในจีน ซึ่งนี่ถือเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคุณภาพระดับนี้ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเทียบกับหูฟังเกมมิ่งบางรุ่นที่ราคาแพงกว่าหลายเท่าแต่ Fengming S1 กลับนำเสนอฟีเจอร์ครบครันในราคาที่ไม่ทำให้คุณต้องขายไต ในแง่ของเทคโนโลยีเสียง Black Shark Fengming S1 มาพร้อมกับไดรเวอร์คู่ขนาด 40 มิลลิเมตร ที่ใช้วัสดุแบบ Dual DIAPHRAGM ซึ่งหมายถึง 2 แผ่นไดรเวอร์ทำงานร่วมกันเพื่อให้เสียงที่สมดุลมากขึ้น โดยใช้ TPU Composite และเคลือบไทเทเนียม เพื่อให้ได้เสียงเบสที่แน่นหนากลางที่นุ่มนวลและย่านแหลมที่คมชัดไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ในเกม หรือดนตรีนอกจากนี้ยังรองรับระบบเสียง 3D Spatial Audio ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จำลองมิติเสียงรอบทิศทาง 360 องศาเหมือนกับการได้ยินเสียงจากทุกทิศทางในเกมจริงๆ จินตนาการว่าคุณกำลังเล่นเกม FPS Air และได้ยินเสียงฝีเท้าศัตรูเข้ามาจากด้านหลังเลยครับนี่ช่วยให้ประสบการณ์เกม immersive ขึ้นมากสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยระบบนี้เหมือนกับการมีลำโพงหลายตัวล้อมรอบเราแต่ใช้แค่หูฟังเดียว อีกฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือ Active Noise Cancellation ANC ซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุดถึง 52 เดซิเบลแปลว่าคุณจะได้สนุกกับเกม โดยไม่ถูกขัดจังหวะจากเสียงข้างนอกเช่นเสียงรถยนต์ หรือเพื่อนๆในห้อง และยังมีไมโครโฟน ANC ถึง 5 ตัวที่ช่วยให้เสียงพูดของคุณคมชัดขึ้นไม่ว่าจะแชทกับเพื่อนหรือเล่นเกมออนไลน์ ซึ่งลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการสตรีม หรือการแข่งขัน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ในโลกของเกมมิ่งที่เสียงเป็นกุญแจสำคัญ การมี ANC ระดับนี้ทำให้ Fengming S1 แตกต่างจากหูฟังทั่วไปแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือจะมีใครบ้างที่คิดว่าเทคโนโลยีนี้สำคัญกว่าดีไซน์ภายนอก นอกจากนี้ยังมีโหมด Low Latency ที่มีดีเลย์เพียง 60 มิลลิวินาทีเท่านั้น ซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นเกมออนไลน์ที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่นในเกม MOBA หรือ Battle Royale ที่ความแตกต่างแค่เสี้ยววินาทีอาจเป็นชนะหรือแพ้เลยครับสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย Latency นี้คือเวลาที่เสียงหน่วงจากแหล่งต้นทาง ซึ่งถ้ามากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกไม่ตรงเวลา ด้านการเชื่อมต่อก็ครอบคลุมอย่างครบถ้วนรองรับ Bluetooth 6.0 เพื่อการส่งสัญญาณที่รวดเร็ว และประหยัดพลังงานมากขึ้น พร้อมฟีเจอร์ Dual Device Pairing ที่ช่วยให้สลับการเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างราบรื่น ไม่ต้องยุ่งยาก หากต้องการเชื่อมต่อแบบมีสายก็มีสาย Auxiliary ยาว 1.2 เมตร มาให้ในกล่อง ซึ่งสะดวกมากสำหรับสถานการณ์ที่แบตเตอรี่หมดหรือต้องการความเสถียร ภายในติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด 1,000 mAh ที่ใช้งานได้สูงสุดถึง 155 ชั่วโมงเมื่อปิดฟังก์ชัน ANC และราว 80 ชั่วโมงเมื่อเปิด ซึ่งนับว่าเพียบพร้อมสำหรับการใช้งานยาวนาน ใช้เวลาในการชาร์จเต็มประมาณ 2.2 ชั่วโมงผ่านพอร์ต USB-C พร้อมระบบป้องกันความร้อนการชาร์จเกินและไฟฟ้าลัดวงจรเพื่อความปลอดภัย และตรงนี้แหละที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจบอกว่าหูฟังเกมมิ่งไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นานขนาดนี้ แต่สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมตลอดคืนมันคือพระเอกเลยครับ ดีไซน์ของ Fengming S1 ออกแบบมาให้เบาและสวมใส่สบายเป็นพิเศษ ด้วยวัสดุหนังโปรตีนเนื้อนุ่ม และโครงตาข่ายระบายอากาศที่ดีเยี่ยม ช่วยลดความร้อนขณะใช้งานยาวนานก้านคาดศีรษะปรับระดับอัตโนมัติตามรูปทรงศีรษะของคุณส่วนบานพับหูฟังสามารถหมุนได้ 90 องศาทำให้พับเก็บได้อย่างสะดวกเหมาะสำหรับการพกพาไปไหนมาไหน หูฟังรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Stardust Silver และ Shadow Black ซึ่งน่าจะตรงกับสไตล์ของใครหลายๆ คนรองรับ USB-C และ ANC Codec พร้อมโปรไฟล์ Bluetooth ครบชุดทั้ง HSP HFP A2DP AirWork และ BLE เพื่อความเข้ากันได้กับอุปกรณ์หลากหลาย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด ในขณะที่ Black Shark เปิดตัวมือถือเกมมิ่งใหม่ๆ อย่าง Black Shark 4S และ 4S Pro ที่มีจอ E4 AMOLED และสเปคสุดดุหรือแม้แต่ Razer ที่ปล่อย Black Shark V3 Pro หูฟังไร้สายสำหรับ e-sport หรือแม้กระทั่งข่าวลือ Xiaomi Black Shark 6 ที่ปรากฏในตลาดมือสอง Fengming S1 ดูจะเป็นการต่อยอดที่ชาญฉลาด แต่จะเป็นการสร้างกระแสหรือแค่การตามเทรนด์ คุณคิดอย่างไรกับการออกแบบที่คล้าย AirPods Max แต่มีจุดขายเฉพาะสำหรับเกมเมอร์ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ หรือเป็นการขโมยไอเดีย และถ้าคุณเป็นเกมเมอร์จะเลือกหูฟังนี้หรือรุ่นอื่น มาบอกกล่าวกันในคอมเมนต์เถอะครับ ผมอยากรู้ความเห็นของคุณ